สวัสดีครับ สวัสดีไปยังพี่ๆน้องๆชาว YouTube แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ส่งมอบรถนะครับรถดัมบรรทุก หกล้อนะครับ คันนี้เป็นกระบะใหญ่นะครับ กระบะใหญ่ฝาข้างหกสิบเซน เสา เจ้าของเอาห้าสิบนะครับแล้วก็รั้ว สามรั้วนะครับเป็นกระบะใหญ่โซนโคราชเลยครับคันนี้ครับ อันนี้จะเดินทางไปโคราช ลุงอยู่อำเภออะไรนะครับ
อำเภอด่านขุนทด
ด่านขุนทด หลวงพ่อคุณอยู่อะไรนะ
อยู่ อำเภอด่านขุนทด
นอด่านขุนทด รถคันนี้ลูกค้าเอานำมา ให้เราต่อกระบะให้นะครับ มีเราทำคือ เลื่อนช่วงล้อแล้วก็ต่อกระบะทำสีนะครับ ไม่รวมระบบไฟแต่เราก็ใจดีครับ ซื้อไฟเดินไฟให้เรียบร้อยไปเลยครับเพราะว่าลูกค้าเดินทางมันจะได้ปลอดภัยนะครับ ถ้าไม่มีไฟเลี้ยวไฟเบรกเนี่ยอันตรายนะครับ ลูกค้าว่าจะเอาไปทำเองผมว่ามัน มัน ทำไปให้จบเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลูกค้าเอาไปมันจะ ลำบากทีหลังนะครับ เดินทางไม่มีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนี่มันจะอันตรายนะครับแล้วก็ จัดให้พร้อมไปเลยนะครับ
ลองลองแบบเบรกดู เบรกดูตรงนี้มันใหญ่ๆ
ลองเหยียบเบรกดู
ก็
อ่า โอเค ติดนะครับ ทำไฟไปให้เรียบร้อยเลยมันจะได้ไม่ไอ้นั่น
นั่นเนี่ย
เออ เดี๋ยวไม่มีไฟวิ่งไปในทางมันอันตราย
อ่าเบรกไปเรียบร้อย
ครับ สีลูกค้าก็สั่งเอาแบบนี้ครับ ขาวคาดเหลืองนะครับ แล้วก็จัดให้เลยครับ บางฝุ่นลูกค้าไม่ต้องครับเดี๋ยวลูกค้าจะไปใส่เองอ่า จัดไป ด่านขุนทด ท่อเสียก็ทำให้เรียบร้อยไปเลยนะครับ แม่กระบะมันใหญ่ดีจริงๆนะครับ ครับผม
ไอ้ที่ไฟมันโชว์น่ะไฟหัวมันไม่พร้อม
บ่
เออมันมีไฟหัวแน่นอนละ
ฝาก สติ๊กเกอร์ไปติดรถเนี่ย
ติดคันนี้ละ
คันไหนก็ได้ครับคันนี้ก็ได้ครับ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แฟนโทรมาบ้างเงินเข้าแล้วว่า โชว์เลยโชว์
นี่นะครับกระบะใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับตัวนี้ แล้วแต่ลูกค้าสั่งว่าจะเอา ทรงแบบไหนนะครับเอาสีไหนนะครับเอากระบะสูงกระบะต่ำเอาเสาเล็กเสาใหญ่ เอารั้วสามไม้สี่ไม้รั้วสามนิ้วสี่นิ้วได้หมดนะครับ กระบะจะเอาลายสามมิตรหรือลาย มีกระดูกข้างได้หมดครับ อันนี้ใช้กระบอกดำสามเมตรหกตันเหมือนเดิมนะครับ กระบะอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบนะครับ กระบะ ยาวสี่เมตรยี่สิบกว้างสองเมตร สามสิบห้านะครับ ช่วงล้ออยู่ที่สามเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับ รถกลับบ้านครับผม บ้านไป
เออ
ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ
เออก็โอนมาเลย เออเออเพิ่นกำลัง ไล่สดอยู่
นี่ครับ
มาเอาอย่างนั้นมาเลยครับ
เครื่องตัวนี้ เป็น อีซูเดก้าเครื่องสองร้อยแรงนะครับ รอบเกียร์รอบเฟืองท้ายได้เลยครับวิ่งดินได้เลยนะครับเมื่อก่อนเป็นรถช่วงยาวครับ เกือบเมตรกว่านะครับ ตัดออกไป นะครับ นี่ครับสนใจอยากได้กระบะแนวไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่อู่ชายใหญ่นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ดนะครับ งานเชื่อมเรียบร้อยครับนี่นะ ไม่ต้องโป๊ครับ นะครับนี่ครับ ขัดพ่นสีได้เลยนะครับ ไม่มีโป๊นะครับ ด้านล่างเชื่อมไม่เต็มนะครับ เชื่อมเราใช้ ซี โอ ทู เชื่อมนะครับ ซี โอ ทู เชื่อมทั้งคัน พื้นสี่มิลฝาข้างสามมิลนะครับ ฝาท้าย เราล้อมให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหม ไม่ไม่แตกไม่หักง่ายครับแบบนี้ครับ หูท้ายเราจะใช้เป็น สองหูนะครับ ข้างละสองนะครับไม่ให้สลักมันคดงอนะครับ ไฟท้ายสามดวงสี่ดวงสั่งได้นะครับ ถ้ารถใหญ่ใส่สี่ดวงก็น่าจะได้ถ้าได้อยู่นะครับ เพราะมันกว้างเนาะ ถ้าถ้ารถเล็กมันก็จะ แคบๆหน่อยนะครับมันจะชิดๆกันหน่อยนะครับ เบียดเบียดแนบเลยแหละ เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ลองระบบไฟครับ
ยางใหญ่ลุยป่ามันเขียวแล้ว ยาง ยางหน้านะมันยางเนี้ย เราไปต่อของส่งอะไรเราเราเราต้องเอายางหน้า ออก ช่องที่หลัง เราต้องถอดออก บอกมันจะได้หนังไม่ค่อยจะค่อย
ไปเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าก็จะเดินทางกลับนะครับ เจอทักได้นะครับ ไปที่ โคราชครับด่านขุนทด แต่งเรียบๆเลยครับคันนี้ ลูกค้าสั่งคาบเหลืองแค่นั้นพอครับรถคนแก่ครับนี่เจ้าของแกนะครับ
รถเล็กอย่างนี้
เรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับมันถ้ามันมันเป็นยังไงแล้วก็จะโทรคุยคุยกันกันกันไว้ก่อน
ครับครับ ครับดูหาไล่อาจจะบีนะครับพวกแขนดำพวกอะไรพวกเนี้ยเผาท้ายหู
ครับ เออจะเช็คเช็คดูหมดละ
ข้างบนก็มีนะครับนั่นแหละดูเผาเผามันจะมีอยู่บูทสี่ตัวก็ที่อัดอยู่สี่
เออ โตโตครับ ครับ
สี่ตัว
เดินทางไม่มีปัญหาแล้วก็
ครับอะไรครับ
เดี๋ยวจะบอก ก่อนที่ออกไปเลยแล้วว่า เรารู้
<laughs>
ผ่านไปผมก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ก็แค่คุยกันล่วงหน้าไว้แล้ว
ไป
ประมาณสัก ทางซ้ายมือเนี่ยตรงตรงเลยรถเกี่ยวไปนิด
เลย ครับผม เลยไปเลย ไปแล้วครับ ไปขนเงินขนทองเข้าบ้านครับผม เดินทางปลอดภัยครับ ไปโชคดีครับ
แรกว่าจะได้มาขอตั้งไป สวยสวย
ไปโชคดีเด้อลุงเด้อสวัสดีครับ
อ่าโชคดีบอกแม่แล้วล่ะบอกแม่ละ
ครับ ครับ
ขอบคุณหลาย
ไปลองปิดไปรอเลย
อ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ